สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 26 เดือน 11 64 นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรนี้สูตรคัดเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว 2 ตัวบนล่างแล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ สูตรเม็ดเดียว แล้วก็เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูด แล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ด แล้วก็จะมาใส่กำลังวัน 4 ตัวนะคะสำหรับกำลังวันมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เป็นตัวเลขที่น้อยมากนะคะ คือเราจะ จับเน้นได้แบบ ง่ายๆนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 26 นะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ 24 นะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ แอดจะมาสรุปให้รับชม เพราะแอดไม่ได้ทำคลิปสรุปนะคะ แอดก็จะมาสรุปตอนที่แอดลงแนวทางงวดต่อไปนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ก็สแกน QR code ที่แอดได้โพสต์ลงชุมชน YouTube ได้เลยนะคะสำหรับ QR code ก็เป็นไลน์กลุ่มนะคะ ก็จะมีลาวพัฒนาแล้วก็แนวทาง รัฐบาลไทยนะคะสำหรับไลน์กลุ่มเนาะ แอดก็ได้โพสต์ลงชุมชน YouTube แล้วนะคะ ใครสนใจก็สแกน QR code ได้เลย ใครไม่สนใจก็ผ่านนะคะ ไม่ได้ว่ากันเนาะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแนวทาง แอดก็ขอย้ำเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ก็ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ มาให้กำลังใจแอดนะคะ ช่องเลยไปเลย แชนแนลนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ <coughs> ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ แอดจะมาสรุปกันก่อนเนาะ ค่อยไปรับชมงวดที่ 26 กันต่อนะคะ จะมาสรุปงวดวันที่ 24 ล่าสุดนะคะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างนะคะ สูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างก็จะมีทั้งหมด 6 คู่นะคะ สูตรคัดพิเศษเนาะ 6 คู่นะคะ 6 คู่เน้นๆนะคะ แล้วก็กำลังวัน 4 ตัวนะคะ3 ตัวนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ด มีทั้งหมด 3 หางนะคะ มีตัวเลขที่น้อยนะคะ พอแอดปรับสูตรใหม่เนาะ คือแบบคัดเน้นๆนะคะ เอาตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่ชอบตัวเลขน้อยๆก็จะถูกใจนะคะ เลขที่ออกนะคะ ผล หวยลาวพัฒนาเลขที่ออกชุด6ตัว64 28 01นะคะ ชุด6ตัว ส่วน3ตัวบน801 2ตัวบน01 2ตัวล่างชุด4ตัว0 28นะคะ2ตัวล่างชุด6ตัว64นะคะ สูตรคัดพิเศษเรา ก็มีนะคะ เข้า64 2ตัวล่างชุด6ตัวนะคะ เข้าตัวนี้นะคะ เข้าตัว2ตัว ล่าง ชุด6ตัวนะคะ2ตัวล่างชุด6ตัวเข้า64นะคะ64ตรงๆนะคะ ส่วน01หลุดนะคะ28ไม่มีนะคะ กำลังวันนะคะมีทั้งหมด4ตัวนะคะ เข้านะคะ เข้าทั้ง4ตัวเลยนะคะ มี0นะคะ0หลัก0หลัก6หลัก4หลัก8นะคะ0 6 4 8นะคะ เข้าทั้ง4ตัวเลยนะคะ6 4 0 8นะคะ เข้า4ตัวเลยนะคะสำหรับ3ตัวตรงโต๊ดหลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ3ตัวตรงโต๊ดหลุดนะ ต้องขออภัยเนาะ ก็สรุปแล้วนะคะ คัดพิเศษ ชุด6ตัวนะคะ ชุด6คู่นะ ก็เข้า64ตรงๆ64ล่างนะคะ ชุด6ตัวแล้วก็เข้ากำลังวัน4ตัวเลยนะคะ ส่วนเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็ เด่น5วิ่งรูด9กับ2เด่น5นี้หลุดนะคะ แล้วก็วิ่งรูด9ก็หลุดนะ วิ่งรูด2เข้านะคะ เข้าวิ่งรูด2เนาะ ใครวิ่งรูดนะคะ ใครวิ่ง2รูด2ก็จะเข้า2 8ล่างตรงๆนะคะ วิ่ง2รูด2เข้า8ล่างตรงๆ แอดก็เน้นนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนี่ย แอดเน้นวิ่งรูดนะคะ แอดเน้นวิ่งรูดนะ ท่านใดที่ติดตามช่องเลยไปเลยนะคะ ติดตามแอดก็จะรู้เนาะว่าแอดเน้นวิ่งรูดนะคะ ใครที่สายวิ่งสายรูดก็ เน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่ง9รูด9ส่วน9หลุดเนาะ วิ่ง2รูด2ก็จะเข้า2 8ตรงๆ วิ่งรูดสูตรเม็ดเดียวนี้เข้าทุกงวดนะคะ นะ ท่านใดที่ติดตามก็จะรู้เนาะว่าเข้าทุกงวดนะ วิ่งรูดแอดจะเน้นนะ ส่วนกำลังวันก็เข้า2เนาะ กำลังวันเข้า2เข้าตัวเดียวเนาะสำหรับ4ตัวนะคะ แอดก็จะเน้นวิ่งรูดนะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เรามาตามต่อกันนะคะ วันงวดวันที่26กันเลยนะคะ ตามต่องวดวันที่26กันเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้สูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็เด่นวิ่งรูดเนาะ เด่นวิ่งรูด สูตรเม็ดเดียวงวดวันที่26กันนะคะก็จะมาใส่กำลังวันทั้งหมด4ตัวนะคะแล้วก็มี3ตัวตรงโต๊ดนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ <coughs> แอดต้องขออภัยเนาะเสียงแอดจะแหบๆเนาะ เด่นนะคะ แอดลืมเขียน เด่นวิ่งรูดเนาะแอดขอเขียนตรง ต้องขออภัยนะคะ เด่น วิ่ง รูดนะคะ แอดลืมนะคะ เดี๋ยวมาใส่ สูตรเม็ดเดียวนะคะแอดก็จะเน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูดเข้าทุกงวดนะคะ วิ่งรูดนะ เด่นนะคะเด่น0นะคะ วิ่งรูด9กับ6นะคะเด่น0วิ่งรูด9กับ6นะคะ <coughs> แอดต้องขออภัยเนาะ ไม่ค่อยสบายค่ะก็ ต้องมีเสียงนิดนึงเนาะ เด่น0วิ่งรูด9กับ6นะคะ แอดก็ ลืมนะคะลืมตี เส้นเนาะเขียนเด่นก็ต้องมาเบียดตรงนี้ไปเนาะไม่เป็นไรนะคะต้องแอดต้องขออภัย0นะคะ0 0 0 1นะคะ02 03 09 06 08นะคะ เด่น0นะคะก็จะมีเป็นหลัก0เนาะ <coughs> 66นะคะ99นะคะสำหรับ แอดชอบเบิ้ลนะงวดนี้ไม่รู้จะเบิ้ลมาไหมนะ00ก็เบิ้ลนะ66 99นะคะ งวดนี้แอดชอบเบิ้ลเนาะแต่แอดก็เน้นวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดแล้วก็มา3ตัวตรงโต๊ดกันนะคะ060นะคะ018นะคะ2 7 7 0 3 9 0 6 0 0 1 8 2 7 7 0 3 9 นะคะ อันนี้คือเลข 7 นะคะ เบิ้ลนะคะ 277 นะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ กำลังวันเนาะ 0 9 5 6 นะคะ 0956 นะคะกำลังวันเนาะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็จับได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าแอดก็ใส่แค่ 4 ตัวนะคะสำหรับกำลังวันเนาะ 0956 นะคะ เดี๋ยวแอดจะ ทวนให้อีกครั้งนะคะสำหรับ แนวทางงวดวันที่ 26 นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว 2 ตัวบนล่าง เด่น 0 วิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ เด่น 0 วิ่งรูด 9 กับ 6 0 0 0 1 0 2 0 3 0 9 0 6 0 8 6 6 9 9 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ด 0 6 0 0 1 8 2 7 7 0 3 9 นะคะ กำลังวัน 0956 0956 นะคะ ใครจะจับกำลังวันไปวิ่งรูดก็ได้นะคะกำลังวันเนาะใครจะจับไปวิ่งรูดหรือ ไปเจาะเน้นๆก็ได้นะคะ เนาะเพราะว่ามีแค่4ตัวนะคะชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะคะชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนก็จับตัวนั้นนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แอดตลอดมาเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าก็จะเป็น สูตร 4 คู่นะคะเน้นๆ4คู่นะคะก็จะเป็น สูตรเน้นๆ4คู่นะคะสำหรับท่านใดที่รอเน้นๆ4คู่แอดก็จะนำ มาลงให้นะคะ สูตรเน้นๆ4คู่แล้วก็กำลังวันนะคะ รอติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ